เอามามาเอื่อยตัวใส่ยังอีนี่
ต้มเครื่องในวัว โอ้
แกงนอ
นี่ ต้มเครื่องในวัวนะทุกคน นี่ดู
ไป ไอ้ยังซอยบ่ถามได้เด้อ
อ๋อ ทำอะไรจะทำอะไรตรงนั้น <laughs> จะนอนเหรอ อ่าแม่ค้า อ๋อแม่ค้าจะเติมถ่าน เติมถ่านเติมถ่าน เป็น
เติมน้ำซุปไม่ได้เติมผัก
อ๋อน้ำซุปผมนึกว่า นึกว่าถ่านนะ เติมตัวนี้เหรอ
ใช่
อ่า
เอาลาบซุปหรือลาบ
นี่
ซุปเอาไป
น้องเขากำลังจะเติมน้ำซุปเดี๋ยวมาดูกัน
อันซุปน้ำซุปที่เป็นแกงน้ำเด้อ
หอมลาบไปก่อนเด้อพอจะกินก่อน
อันนี้เขาเรียกว่าซุปหางวัว
คนได้จะมาบ่ใส่หอม
ซุปหางวัวนะ
แม่นแม่น บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดเด้อ
อ่าอันนี้ไงโอ้เติมแล้วเติมแล้วนี่ น้ำซุปน้ำซุป
ใส่กระถาง
อ่าน้ำซุปน้ำซุป อ๋อร้านนี้น่ากินนะ ใครที่ชอบกินพวกเครื่องในวัวนะร้านนี้เลยเนาะตลาด ตลาดอะไร
ตลาด
ตลาดสีหอม
ตลาด
ตลาดธาตุหลวง
พันหลวง
เจ้าอยู่ธาตุหลวงเจ้าบุญจักเหรอ
ก็ เซ่ คนปากเซ่
อ๋อเจ้าอยู่ปากเซ หูมาอยู่ไกลเนาะมาอยู่เมืองหลวงเลย ปากเซ สาวปากเซมาขายอยู่เวียงจันทน์นะทุกคนเลย
ไม่อยู่กับหลานสาว
อ๋ออยู่กับน้าสาว มาช่วยน้าสาวทำ ขายลาบขายต้มนะ อันนี้น่าจะเป็นพวกอะไรมันกระเพาะเหรอ เก่งเนาะรู้จักขายของ
อันนี้ซอยได้ทำเลยเด้อทำงาน
หนึ่ง หนึ่งจัง ข้าวเหนียวหนึ่งจัง หนึ่งจังข้าวเหนียวหนึ่งจัง
สิบพัน
สิบพัน
นี่คือโอ๊กหางงัว
เขาเรียกอะไรซุปหางวัว
โอ๊กหางงัว
ซุปหางวัว
อร่อย
อร่อย
การกินการกินกับข้าวนี่โคตรอร่อย
กินกับข้าวโคตรอร่อยไม่อร่อยธรรมดาโคตรอร่อย
โคตรอร่อย
โคตรอร่อยโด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 ยแซ่บหลาย เจ้าเคยกินบ่
เคย
อ่า เคยกิน
เฮ็ดเองกินเอง
นี่นี่เฮ็ดเองบ่ บะ
แม่นเฮ็ดเองเฮ็ดเอง
จริงเหรอเก่งจังเลยเขาทำเองนะทุกคนดูดิ เออไม่น่าเชื่อน้องคนนี้เขาเก่งมากเลย ทำซุปหางวัวเอง ดู อ่าขายเองทำเองขายเอง